สวัสดีค่ะ วันนี้รายงานสดจากจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้อง สถานการณ์น้ำท่วมค่ะ ที่ตอนนี้น้ำไหลหลากมาจากภาคเหนือรวมถึงจากมรสุม หลังจากฝนตกหลายวันติดต่อกันเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะคะ จะเห็นว่าภาพข้างๆนี้ไม่ใช่บึงหรือทะเลสาบนะคะ แต่ว่าเป็นนาค่ะ ภาพท้องทุ่งนาที่เกิดความเสียหาย แต่จริงๆไม่เกิดความเสียหายนะคะพอดีว่าลุงชาญแกเกี่ยวข้าวไปก่อน ก็ถือว่า วางแผนการเพาะปลูกที่ดี อันนี้เดี๋ยวให้ ดูภาพมุมกว้างเลยค่ะ น้ำนี่จึงนองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ค่ะฟางข้าววันนั้นเราก็ไปเก็บฟางข้าวกันมานะ ระดับน้ำ ปิ่มมาถึงขั้นนาเลยค่ะ นี่ค่ะ ภาพจริง รายงานสดค่ะ ขุดแปลงนู้นเลยนะคะ แปลงนู้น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 นาที่เห็นนี่ท่วมหมดเลย เรากลับมาที่สวนเราค่ะ ฟาร์มถนอมสุขเราเป็นไงบ้าง จากที่เห็น ตรงโค้งไม้ป่าตรงไผ่นี่เรา ขุดบ่อมาทำคันค่ะ แห้งกิ๊บ นี่เอาหินมาถมเพราะว่าหน้าฝนมันค่อนข้างเปียก อันนี้ก็คือ ฟางที่วันนั้นแบกมาจากนาข้างๆที่น้ำท่วมไปแล้วโชคดีมากที่เราทำไปก่อน นี่ค่ะ ก็จะเห็นว่าบริเวณนั้นยัง น้ำไม่ท่วมนะคะ จากบ่อใหญ่ของเรานู่นค่ะบริเวณนู้น ขุดมาเป็น จะบอกว่าไส้ไก่ก็ <laughs> เป็นไส้ใหญ่ไส้ใหญ่ไก่ เพราะว่าตอนแรกขุดน้อย ปรากฏว่า คันที่ปลูกไผ่นะคะ พังลงไป ก็ต้องการดินเพิ่มมาก็เลยขุดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ ขยายความกว้างของบ่อน้ำ ก็เลยบ่อค่อนข้างใหญ่แต่ว่าตื้นนะคะ ลงมาเล่นน้ำได้ คลองนี้ก็จะยาวไปจนถึงจุดหน้าที่นู้นเลยค่ะ ก็ทำให้เราอะ สามารถ รองรับน้ำได้ปริมาณเยอะ สิ่งที่เห็นก็คือ กระต๊อบลุงตุ้มกับบ้านน้าปุ๊กยังแห้งอยู่ค่ะ นี่ก็สถานการณ์ ดูเหมือนจะ ทรงๆ2 สัปดาห์ก่อนฝนเริ่มตก เดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำฝั่งนี้บ้างค่ะ นี่คันไม้ผลแล้วนะคะ คันไม้ผลก็ยัง พื้นค่ะ แห้งกิ๊บ เพราะว่าเรา เอาดินจากบ่อขึ้นมาทำคันสูง ประมาณน่าจะ1.50 เมตรได้ค่ะเอาเฟืองงามมากๆ นี่มะนาวชอบเลย ฝนตกเยอะ นี่เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม ขอนอกลู่นอกทาง มะนาวเราโอ้โหดกมากๆ ลูกเต็มไปหมดเลย นาวตาฮีติ ลูกใหญ่นะจ๊ะ นี่จะดูลูกนี้นะจ๊ะดูเทียบกับมือนะจ๊ะ เดี๋ยวปีหน้าจะฝึกทำนอกฤดูจ้ะ ปีนี้ให้อยู่ในฤดูไปก่อน นี่นะคะ ตอนนี้สิ่งที่งามที่สุดในสวนเรา ในหน้าฝนนี้ไม่พ้น หญ้าค่ะหญ้า <laughs> นี่ขนาดเพิ่งตัดไม่งั้นตอนนี้จะถ่ายทำไม่ได้เดินไม่ได้ ก็ทุกต้นอยู่ในสภาพดีมากนี่จำปาดะ งามเชียวมะม่วง กล้วย มังคุด มังคุดนี่เขาผิวบางต้องกางสแลนก่อน มะเฟืองหวาน ก็ทุกคนอยู่ดีค่ะ เพราะว่าน้ำลงมาอยู่ในที่ที่เราอยากให้อยู่ก็คือคลองเดี๋ยวเราขึ้นสะพานไปดูกัน ก็ดีค่ะรักษาระดับน้ำไว้ ไป กลับไปฝั่งโน้นกัน ไปดูสัตว์เลี้ยงบ้าง บริเวณที่เราทำ กรงให้สัตว์เลี้ยงเป็นยังไง ไหวไหม นี่ถั่วพู ถั่วพูมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่บนหัวกิ๊บมาก ธรรมชาติจริงๆกำลังออก นี่ค่ะถั่วพู ออกดอกแล้วเดี๋ยวจะมีฝัก ซุ้ม ทองหลางนะจ๊ะ ไปเราไปเยี่ยมชมไก่กันเป็นไงบ้าง สัตว์เลี้ยงเป็นไงบ้างจ๊ะ โอ้อยู่ดีมีสุขจ้า คน อยู่ภาวะแห้งแก๊ป มีบางคนแอบไข่อยู่ ในตะกร้าก็นี่กรงไก่อารมณ์ดีของเรา มีคอนโดอยู่ข้างบนนะคะค่ำกลางคืนก็เดินขึ้นมานอนมีบันไดขึ้นฝั่งโน้น ก็นี่ก็เอาฟางมาปู เวลามีมูลไก่เราก็เก็บเอาไปทำปุ๋ยได้ ถ้าแห้งค่ะ สบายดีเพราะว่า บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราตักดินจากใน คลองไส้ไก่ฝั่งนี้ นะคะคลองอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวมาดูภาพกว้างจะได้ไม่งง คลองไส้ไก่ฝั่งนี้แล้วก็ ขึ้นมาทำคันร่องสวนตรงนี้ให้นูนๆขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยน้ำก็จะ พอน้ำเยอะๆค่ะก็จะลงมาอยู่ในคันร่องหมด นี่คันร่องมีซ้ายขวาเดี๋ยวถอยหลังให้ดูนะคะว่าเป็นไง นี่เป็นอย่างนี้ ก็คือตรงกลางที่ปลูกกล้วยเนี่ยก็จะเป็น ดินเสริมขึ้นมาแล้วก็มันก็เลี้ยงสัตว์ตรงนี้ คันซ้ายคันขวาก็เป็นร่องน้ำเพราะนั้นพอฝนตกมาปุ๊บน้ำก็ลงร่อง ข้างบนร่อง ก็แห้งกิ๊บ อะโวคาโด มะละกอ วงปุ๋ย ตัดหญ้าแล้วมาทำปุ๋ยฟรีค่ะ นอกจากเรา ไม่ลงแรงเราก็ไม่ลงทุนด้วย นี่ดอกต้อยติ่งมันมาเองค่ะ นี่ทับทิม กล้วย ในคันล่องนี่ก็มีปลาหลากหลายด้วยเราก็ปลูก บัวไว้นี่สะระแหน่โอ้ขอโทษค่ะ โหระพา นี่กะเพรา ก็นี่อย่างเงี้ยเราปลูกบัวไว้ก็จะมีสายบัวรับประทานด้วย มีกล้วยมีหัวปีโอ้ย ซินนามอน ใช่ไหมเนี่ย ซินนามอน เชอรี่ มะยม ไผ่ สมว่าแห้งดีค่ะ เรา เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน ระดับน้ำในคลองเป็นยังไง นี่ค่ะ บ่อหน้าเรายังอยู่ยังได้อยู่เหลือเยอะ กองปุ๋ยมีรอบๆค่ะกองปุ๋ย ขี้เกียจจัดตัดหญ้าตรงไหนได้ก็ใส่เลย แต่นี่ต้องบอกว่าเราก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเอาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพื่อให้รักษาระดับให้เราต้องการ ก็สูบมาทิ้งให้ ทางระบายน้ำ มีพญานาคแท้ๆพ่นน้ำอย่างแรง นี่ระดับน้ำหน้าที่นะคะคลอง น่าจะเป็นคลองที่ส่งน้ำไปทำน้ำประปาของชื่ออะไรนะ เดี๋ยวไว้ รู้แล้วจะมาบอกอีกทีนะคะนี่ระดับน้ำยังโอเคอยู่ต่ำกว่าท้องสะพานมากๆต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่มาลอก ผักตบชวาออกไปทำให้การระบายน้ำในคลองนี้ค่อนข้างจะ เรียบร้อยดี ตัวสะพานนะคะตอนนี้ก็ในบริเวณข้างหน้านี่ก็จะดินต่ำนิดนึงก็จะมีน้ำเฉอะแฉะเล็กน้อยแต่นี่ก็คือ เราอาศัยพูนดินขึ้นมาค่ะแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เราอยากต้องการปลูกอย่างเช่นอ้อยอย่างเงี้ยเราก็พูนขึ้นมา ก็นั่น นี่ก็เป็นบริเวณถนน ในฟาร์มนะคะ ก็ยังถือว่าคุมสถานการณ์อยู่ได้ค่ะ ในบริเวณที่เราทำโคกขึ้นมา หรือว่าที่สูงขึ้นมาก็ยัง แห้งๆดีค่ะ เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ แต่ว่า ยังเอาอยู่ค่ะ รายงานสดจากฟาร์มถนอมสุขตำบลสองพี่น้อง ยังเอาอยู่ค่ะ รายงานสดจากฟาร์มถนอมสุขตำบลศรีสำราญอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีค่ะ